สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับผม Bob - ลุยเดี่ยวนะครับกับลองดู Survival EP นี้นะครับเราจะออกเดินทางกันสักหน่อยนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ที่สนามบินขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวจะเดินทางไปที่สนามบินหาดใหญ่นะครับ แล้วย้อนกลับมาที่สนามบินดอนเมือง แล้วก็ย้อนกลับมาที่ขอนแก่นนะครับ เป็น one day trip นะครับ อย่างที่ผมเคยเกริ่นไปนะครับสำหรับลองดู Survival นะครับ อี พี ที่สามนะครับที่ผมพูดถึงเรื่อง อี เอฟ ซี นะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยผมปลายเปิดทิ้งไว้ถึงเครื่องมือนะครับที่ใช้นำทางและจะไม่ทำให้เราหลงป่านะครับ ซึ่งนั่นก็คือเจ้า Garmin eTrex สิบ เครื่องนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยดีกว่าว่ามันใช้งานยังไงนะครับ แล้วด้วยวิธีไหนนะครับที่มันจะไม่ทำให้เราหลงนะครับ เอาเป็นว่าเราเดินทางแบบข้ามจังหวัดไกลๆเลยนะครับ มันจะได้เห็นภาพที่ชัดขึ้นครับผมว่าอุปกรณ์นำทาง จี พี เอส นะครับ น่าจะตกยุคแล้วแหละ ตัวนี้นะครับ มันมีประโยชน์ยังไงนะครับ โอเคนะครับ วิธีการใช้งานเริ่มแรกเลย แล้วก็เปิดเครื่องขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็รอมาสักครู่นะครับ มันจะช้าๆสักหน่อยนะครับสำหรับไอ้เจ้าเครื่องนี้นะครับ เพราะว่ามันรุ่นเก่าแล้วนะฮะ เปิดในที่โล่งนะครับ แล้วเราก็มาเช็คดูว่าดาวเทียมตัวไหนที่รับสัญญาณได้แล้วมั่งนะครับ โอเคครับ ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด หก ดวงด้วยกันนะครับ ซึ่งนั่นก็เพียงพอแล้วนะฮะ จากนั้นก็ย้อนไปที่ตั้งค่านะครับ นี่นะครับ กดมันเข้าไปเลย แล้วก็มาที่ track นะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็เข้ามาที่ตัวแรกเลยนะครับ ลงมาที่บันทึกแล้วก็แสดงนะครับ อย่างนี้นะครับ วิธีการบันทึกก็มันจะมีระยะทางนะครับ เวลาอัตโนมัติเราเลือกมาที่ระยะทางเลยครับผม ตัวนี้เนี่ยมันจะบันทึกอยู่ในช่วงจุดหนึ่งศูนย์เมตรนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เริ่มทำการบันทึกแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูตรงนี้ครับผม ย้อนกลับออกมานะครับ แบ็กออกมาแล้วก็มาดูที่จัดการ track นะครับ track ปัจจุบันดูแผนที่นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราอยู่จุดนี้นะครับ ที่มีลูกศรชี้เนี่ยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยครับผม
Attention please. Hat Yai International Airport enforces a policy on limitation of carrying liquids, gels, and aerosols on board.
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงท่าอากาศยานหาดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวไปหาข้าวมื้อแรกกินกันดีกว่านะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ สนามบินหาดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยครับผม ว้าว เดี๋ยวไปกินข้าวกันที่ร้านข้าวแกง เหินนภานะครับ อ้าวสัญญาณหมดอีกแล้ว เดี๋ยวพออยู่ในตึกสัญญาณมันจะตัดไปนะครับเนี่ย มีอะไรกินบ้าง สวัสดีครับ ครับ เครื่องมาถึงแล้วนะครับ
ได้มาถึงท่าอากาศยานหาดใหญ่แล้ว
<laughs> เดี๋ยวเดินทางไปต่อที่ดอนเมืองกันเลยนะครับ
请注意，乘客从华语
ครับตอนนี้ก็ถึงสนามบินดอนเมืองเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากลงเครื่องมาจาก ที่มาจากหาดใหญ่เมื่อสักครู่นะครับ แบต จี พี เอส หมดครับ หรือว่า แวะเซเว่นนะครับ ซื้อเปลี่ยนแล้วนะครับ ถ่าน สอง เอ นะครับ สองก้อนครับผม นี่แหละครับเป็นอีกหนึ่งในข้อดีของ จี พี เอส ตัวนี้นะครับ ต่อให้แบตหมดนะครับ แบบสมมติว่าคุณกำลังเดินป่าอยู่เนี่ย แล้ว แบตเตอรี่มันหมดนะครับ คุณก็แค่เอาแบตสำรองที่พกไปในเปลี่ยนนะครับ มันก็ยังคงเขียนเส้นทางให้อยู่นะครับ ก็คือไม่ได้หยุดครับผม มันจะดูอนาล็อกหน่อยๆนะครับ แต่ว่า นี่ข้อดีของมันเลย สัญญาณขึ้นตรงกับดาวเทียมนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับพวก สี่จี หรือว่า ห้าจี นะครับ โอเคครับ เดี๋ยว หาที่พักเบรกสักครู่นะครับ รอเวลาแล้วก็เดินทางกันต่อครับผม ตั้งแต่เมื่อเช้านะครับที่เริ่มเดินทางนะครับ ก็ ตอนนี้เป็นระยะทางทั้งหมด สองพันยี่สิบห้า กิโลเมตรนะครับ ดูนะครับ วันนี้ดอนเมืองเหงามากเลยครับ บรรยากาศเหมือนร้างเลยครับผม โอ้โห โควิดรอบสามนี่ ทำเอาหนักเอาเรื่องเลยครับเนี่ย กระทบกันหมดเลยครับ เงียบสงัดเลยนะครับ ไม่มีผู้คนเลยดูสิ นี่กระทบไปหมดเลยนะครับเนี่ย
Attention cabin crew. We would like to thank you for flying with us today. We have pleasure having you on board, and we hope to see you again soon.
If you need any assistance on arrival, please contact hotel staff. In view of COVID nineteen pandemic prevention, we would like to ask your kind cooperation to please stand back in the row of five, standing for
ครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ เดินทางกลับมาถึงจุดเริ่มต้นที่เราเริ่มไว้เมื่อเช้านี้แล้วครับ สนามบินขอนแก่นครับผม จบทริปของวันนะครับ เดี๋ยวพอถึงรถเนี่ยผมจะ ทำการ หยุดหยุดนะครับ หยุดการบันทึกแทร็กนะครับ ที่ผมเดินทางมาทั้งวันนะครับ แล้วก็เอาไว้พอถึงบ้านเนี่ย ผมจะค่อยเปิดให้เพื่อนๆดูอีกทีนะครับ ว่าวันนี้เราไปไหนมากันบ้างนะครับ แล้วก็เป็นระยะทางเท่าไหร่นะครับ เส้นทางเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับผม นี่ก็เป็นแทร็กที่ผมบันทึกไว้นะครับ ที่เดินทางในวันนี้นะครับ เข้ามาที่ดูแผนที่นะครับ เดี๋ยวรอโหลดสักครู่นะครับ นี่นะครับ จาก จุดเริ่มต้นนะครับ คือขอนแก่นนะครับ ก็บินลัดอ่าวไทยมานะครับ นี่เลยมาถึง หาดใหญ่นะครับ แล้วก็ บินย้อนกลับไปนะครับ แนวเดิมเลยไปที่ดอนเมืองนะครับ ตรงนี้ แล้วก็บินย้อนกลับมาที่ขอนแก่นนะครับ ครับเป็ดเสร็จทริปในวันนี้นะครับ ที่เดินทางไปทั้งหมดก็อยู่วันนี้เลยครับ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบหก กิโลเมตรนะครับ เนี่ยครับ วิธีการ สมมุติเวลาเราไปเดินป่าเนี่ย เราก็ ให้มันบันทึกแทร็กไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ เวลาที่เราเดินไปถึงจุดจุดหนึ่งเนี้ย แล้วเราเฮ้ย หลงแล้วนะครับ เราต้องการจะย้อนกลับมา เราก็แค่ย้อนรอยกลับ ตามเส้นทางเดิมนะครับ ซึ่ง ทิศทางที่เราหันไปเนี่ย หัวลูกศรก็จะชี้ไปในทิศทางที่เรากำลังหันอยู่นะครับ เราก็เดินย้อนกลับมาได้เลยอะไรแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เท่านี้เวลาที่คุณไปเดินป่าก็ไม่หลงแล้วนะครับ ใช้ จี พี เอส ไปเลยนะครับ ทีนี้พอเราต้องการจะยกเลิกการบันทึกแทร็กนะครับ คือเราจบทริปแล้วนะครับ เราก็มาที่นี่เลยครับ back ออกมานะครับ แล้วก็ไปที่ ตั้งค่านะครับ track เข้ามาที่ตัวเดิมนะครับ ก็คือบันทึกและแสดงที่เราตั้งค่าไปเมื่อเช้านะครับ นี่นะครับ ไม่บันทึกนะครับ เสร็จแล้วก็เรียบร้อยครับผม เท่านี้มันก็จะหยุดการบันทึกนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลังมอง จี พี เอส สักตัวนะครับ ก็ ผมการันตีได้เลยครับว่าของ Garmin เนี่ยมันใช้งานได้นะครับ หวังผลได้นะครับ มีความแม่นยำพอสมควรนะครับ จริงๆแล้วมันแม่นยำในระดับดีทีเดียวเลยนะครับ แค่ไอตัว eTrex สิบ เนี่ยมันจะหน้าจอแสดงผลมันเป็นขาวดำนะครับ คล้ายๆกับไอ้พวกสัตว์เลี้ยงอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ไอ้พวกทามากอตอะไรนะครับของวัยรุ่นยุค เก้าสิบ นะครับ มันก็จะดูยากสักหน่อยนะครับ ซึ่งมันก็จะมีรุ่นพวก eTrex ยี่สิบ สามสิบ นะครับ แล้วก็มีพวก Garmin Map นะครับ ที่ มันมีแผนที่ที่ดูง่ายนะครับ ถ้าสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีงบประมาณที่จะ สามารถซื้อมันได้นะครับ ซื้อมันไหวก็ซื้อก็ซื้อไว้นะครับ มีประโยชน์จริงครับ แต่ส่วนตัวของผมใช้ รุ่นนี้ก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับ ใช้มันมานานแล้วแล้วมันก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยครับ ก็จบลงที่เรียบร้อยนะครับสำหรับทริปทั้งหมดของวันในวันนี้นะครับ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบหก กิโลเมตรนะครับ ขอนแก่น หาดใหญ่ ดอนเมือง ขอนแก่นนะครับ เพื่อทำรีวิววิธีการเขียนเส้นทางนะครับ บันทึกเส้นทางด้วยเจ้า จี พี เอส ตัวนี้นะครับ ว่ามันทำยังไงใช้งานยังไงนะครับ ซึ่งประโยชน์ของมันก็อย่างที่เพื่อนๆทราบแหละ มันจะไม่ทำให้เพื่อนๆหลงนะครับ เวลาที่เดินทางไปเที่ยวป่านะครับ หรือแม้กระทั่งเป็นพวกคาราวานออฟโรดอะไรที่ต้องเข้าป่าลึกนะครับ มอเตอร์ไซค์วิบากพวกนี้นะครับ สามารถแกะเส้นทางกลับมาได้เลยนะครับ มีประโยชน์ครับผม ก็จบลงที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผม Bob ลุยเดี่ยวนะครับ กับลองดู Survival ต้องขออนุญาตปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับผม สวัสดีครับ